สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะจะมาแนะนำการสร้างฟอร์มด้วย Google Form แบบง่ายๆเลยนะคะ วิธีการเราก็มาที่ Google นะคะ แล้วเราก็ไปที่ 9 จุดตรงนี้นะคะ อันนี้คือเราล็อกอินไว้แล้วนะคะ ก็มาเลือกที่คำว่า Form ฟอร์มนะคะ ก็จะได้หน้านี้นะคะ อันนี้คือฟอร์มที่เราสร้างไว้แล้วในเครื่องเขาก็จะมีอย่างนี้ ทีนี้เราต้องการสร้างใหม่แล้วก็ไปที่คำว่าเริ่มแบบฟอร์มใหม่หรือว่าเครื่องหมายบวกตรงนี้ได้เลยนะคะ ทีนี้ นี่คือหน้าตาของฟอร์มนะคะ เราจะสร้างกันตรงนี้นะคะ ตรงนี้ก็คือใส่ชื่อฟอร์มนะคะ สมมติจะสร้างแบบสอบถาม ความคิดเห็น นักเรียน ตรงนี้ ไม่มีชื่อใช่ไหมคะ คลิกหนึ่งครั้ง ตรงนี้ก็จะไปละไปตรงนี้เลยนะคะ ก็เอาชื่อนี้แหละ ส่วนคำอธิบายจะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้นะคะ สมมติว่าใส่ ให้นักเรียนตอบแบบสอบถามให้ครบทุกข้อตามความ เป็นจริง ทีนี้ตรงนี้จะมีคำถามกับตอบกลับใช่ไหมคะ ตรงนี้เราอยู่ในส่วนของคำถามนะ เวลาเราทำงานใน Google Form เนี่ยค่ะเขาจะบันทึกการเปลี่ยนแปลงทั้งหมดเนี่ยก็คือไว้ในไดรฟ์เราไม่ต้องกดเซฟไม่ต้องกดอะไรนะคะ ก็คือเขาจะบันทึกไว้ให้ตลอด ขวามือ มีอะไรบ้างก็คือ 1 เพิ่มคำถาม ตรงนี้นำเข้าคำถาม ตรงนี้เพิ่มชื่อและรายละเอียด เพิ่มรูปภาพ เพิ่มคลิป หรือว่าเพิ่มวิดีโอนะคะ แล้วก็เพิ่มส่วน กรณีที่คำถาม แบบฟอร์มคำถามอาจจะมีเยอะ มีหลายส่วนนะคะ ก็อาจจะเพิ่มตรงนี้ ทีนี้เราจะสร้างแบบง่ายๆกันก่อนนะคะ ก็คือจะเพิ่มคำถามอย่างเดียวนะคะ เพิ่มเลย อันดับแรกเลย ชื่อสกุลนักเรียน ตรงนี้เขาจะเด้งขึ้นมาว่าคำตอบสั้นๆใช่ไหมคะ ก็คือเขาจะรู้ว่าถ้าถามอย่างเนี้ยควรจะตอบยังไงนะคะ ตัวเลือกของคำตอบก็คือคลิกสามเหลี่ยม ก็จะมีคำตอบสั้นๆ มีย่อหน้า มีหลายตัวเลือก ช่องทำเครื่องหมายเลื่อนลง อัปโหลดไฟล์สเกลเชิงเส้น ตารางตัวเลือกหลายข้อ ตารางกริดช่องทำเครื่องหมายวันที่เวลา นะคะ เอาเป็นคำตอบสั้นๆไปก่อน จากนั้นในส่วนนี้นะคะก็คือ ทำสำเนาก็คือคัดลอกคำถาม อันที่สองคือลบนะคะ ถ้าเราไม่ต้องการเราก็ลบ จำเป็นไหมก็คือถ้าจำเป็นให้เด็กตอบใช่ไหม เด็กจะข้ามตรงนี้ไปไม่ได้ก็ เลื่อนค่ะจำเป็น ก็คือเด็กจะต้องตอบคำถามนี้นะคะ จะข้ามไปไม่ได้ โอเค กดบวกค่ะ เพิ่มคำถาม ชื่อสกุลและอะไรล่ะที่ต้องการชั้นเนี่ยก็สามารถที่จะทำเป็นสเกลก็ได้นะคะ ก็คือเป็น หลายตัวเลือกก็ได้ เลื่อนลงก็ได้ หรือจะเป็น ตัวเลือกหลายข้อก็ได้นะคะ เราก็ทำเป็นเลื่อนลงดีกว่านะคะ ให้เขาซ่อน ข้อมูลไว้ด้านล่าง สมมุติ 3/8 3/9 เอาแบบเลื่อนลงนะคะ ทีนี้เราก็จำเป็นค่ะ เด็กจะต้องเลือกห้องนะคะ ว่าอยู่ห้องไหนนะ จากนั้นก็ เพิ่ม เลขที่ก็คือ ให้ตอบสั้นๆก็ได้นะคะ เนี่ยเป็นตัวเลขนะคะเขาก็จะขึ้นมาให้แล้ว จำเป็นต้องตอบ เพิ่มคำถามอีกจ้ะ ทีนี้เราจะเริ่มเข้าสู่คำถามแล้วนะคะ สมมุติเราจะถามว่า วิชาที่ชอบเรียนมากที่สุด คือวิชาอะไร ตรงนี้เขาจะขึ้นมาแล้วหลายตัวเลือก เพราะว่าไอ้คำว่าวิชาเนี่ยเราอาจจะใส่อะไรคะศิลปะอังกฤษคณิตวิทย์ไทยสังคมอะไรอย่างเงี้ยแต่เนี่ยเราไม่ใส่นะคะเราจะให้เด็กพิมพ์ลงไปเองเราก็เลือกคำตอบสั้นๆก็ได้ นะคะเด็กก็จะใส่คำตอบ จำเป็นจ้า ทีนี้ เราเริ่มเข้าสู่คำถามแล้วใช่ไหม เราก็สามารถที่จะ copy หรือว่าทำสำเนาตรงนี้ได้เลยนะคะ กดทำสำเนาเห็นไหมคะ ก็คือการคัดลอกนั่นเอง ตรงนี้เราก็อาจจะใส่เป็นวิชาที่ไม่ชอบเห็นไหมคะ อันนี้แก้ง่ายๆเนาะก็คำตอบสั้นๆเหมือนเดิม จำเป็นไหมจำเป็นค่ะเพราะว่าเราจะเอาข้อมูลจากเด็กนะคะก็สรุปว่าจำเป็นกับหมดทุกข้อนะคะ ทีนี้ตรงนี้เราไม่เอาใช่ไหมคะเราก็กดลบ เขาก็จะไม่มีละ โอเคเรียบร้อยแล้วนะคะ ทีนี้ เราเสร็จแล้วเราก็ไปดูตัวอย่างตรงนี้ได้เลยค่ะ นี่ก็คือหน้าตานี้นะคะ นี่ชั้นเห็นไหมคะมันจะอยู่ด้านล่างเพราะว่าเราเลือกแบบเลื่อนลงนะคะ โอเคจากนั้นเราก็กลับไปที่เดิม เราจะกดส่งแบบฟอร์มไปให้เด็กๆแล้วนะคะเราก็กดส่ง วิธีการส่งฟอร์มก็จะ1ส่งผ่านอีเมลส่งผ่านลิงก์ส่งผ่านการฝังนะคะฝังนี่อาจจะฝังไว้ในเว็บไซต์นะคะถ้าเป็นอีเมลก็จะต้องพิมพ์ชื่ออีเมลตรงถึงเนี่ยนะคะทีนี้เราจะเลือกแบบลิงก์นะคะคือง่ายที่สุด ลิงก์ก็จะยาวนิดนึงใช่ไหมคะวิธีการทำให้สั้นก็คลิกตรงนี้ค่ะตัด URL ให้สั้นลง แล้วคัดลอกเพื่ออะไรเพื่อที่จะไปวางใน ช่องทางที่เราจะติดต่อกับเด็กเนี่ยไม่ว่าจะเป็น LINE หรือว่าเป็นทางแชทของ Facebook นะคะกดปิดไป ทีนี้เรียบร้อยแล้วนะคะเราจะไปตอบแล้วเราจะเป็นเด็กแล้วนะคะตอนนี้คือเราทำหน้าที่ครูเสร็จแล้วต่อไปเราจะทำหน้าที่เด็กแล้วก็กดตรงนี้ได้เลยค่ะ ชื่อสกุลเด็กหญิง KruRujarin อยู่นอก ชั้น 3/9 คำตอบของคุณเลขที่เท่าไหร่เลขที่ เท่าไหร่ดี สมมติเลขที่55วิชาที่ชอบ ภาษาอังกฤษ วิชาที่ไม่ชอบ คณิตศาสตร์ อันนี้เรื่องจริงเลยนะคะ คือไม่ชอบจริงๆนะคะ อันนี้ก็ชอบจริงๆส่ง ได้แล้ว1คนส่งคำตอบเพิ่มอีก ขออีกสักคนนะคะ ขอเป็นผู้ชายบ้าง เด็กชาย มานี มีตา นี่สมมตินะคะ ชั้น 3/8 เลขที่ เมื่อกี้55ใช่ไหมคะ อันนี้56สมมุตินะคะ สมมติ วิชาที่ชอบก็คือเทคโนโลยี วิชาที่ไม่ชอบก็คือ พละ อันนี้ตรงกันข้ามเนาะ ส่ง ทีนี้เราได้2คนแล้ว เราก็มาที่ฟอร์มของเรา เห็นไหมคะว่าจะมีการตอบกลับเกิดขึ้น ตรงนี้ก็คือมีเลข2ก็คือเราตอบ2คนใช่ไหม เราก็เข้าไปดู นี่มาแล้วKruRujarinอยู่นอกเด็กชายมานีมีตา ตอบคำถาม2ข้อตรงนี้นะคะ ตรงนี้ข้อมูลตรงนี้อาจจะเห็นภาพไม่ชัดเท่าไหร่นะคะ เราก็ไปที่เครื่องหมายบวกสีเขียวๆเนี่ย สร้าง spreadsheet ก็คือเราจะไปเก็บข้อมูลไว้ใน spreadsheet หรือว่า Google Sheet นะคะ หน้าตาก็จะ คล้ายๆกับโปรแกรม Excel นะคะ อันนี้จะเลือกใหม่หรือจะเลือกที่มีอยู่ แล้วก็สร้าง spreadsheet ใหม่ไปเลย กดสร้างค่ะ ก็กำลังโหลดนะคะ มาแล้วนะคะ เห็นไหม ประทับเวลา ชื่อสกุล ชั้นเลขที่ วิชาที่ชอบ วิชาที่ไม่ชอบ ก็จะขึ้นมานะคะ ก็ข้อมูลจะมาอยู่ในนี้ สำหรับตรงนี้นะคะ ถ้าเกิดเรา จะทำจริงๆเนี่ย เขาก็จะมีการสรุปด้วยนะคะ ว่าเด็กคนนี้ มีกี่คน ห้องนี้มีกี่คน แล้วก็ ชอบภาษาอังกฤษกี่คนเนี่ย เราก็สามารถสรุปได้นะคะเนี่ยโอเค ก็ปิดไป จากนั้น ฟอร์มของเราก็ เป็นแบบนี้เรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็ปิดไปเลย ปิดไปเลยนะคะ ฟอร์มของเราก็จะมาอยู่ตรงนี้ แบบสอบถาม อยู่ไหนเอ่ย ตรงนี้นะคะ เมื่อกี้มองไม่เห็นนะคะเนี่ย แบบสอบถามความคิดเห็น เห็นไหม ที่เราสร้างเมื่อกี้ก็จะอยู่ตรงนี้ นะคะ โอเคนะคะ ก็ คุณครูสามารถที่จะไปประยุกต์ใช้ได้ในทุกๆวิชา แล้วก็ ทุกๆกิจกรรมนะคะ ก็ไม่ยากเลยนะคะ ค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ